สวัสดีครับอารมณ์มงคลบาในวิดีโอมาค้ํามาตะสกายอัตถิธุမျိုးတွေကတခုဖြစ်တယ်มัตราเมโกมัตตတ်ကိုဒီဗီဒီယိုမှာလည်လာတော့ကြာမှာဖြစ်ပါတယ်ကိုကထိုင်းษาရติဖြစ်ဈေးထိုင်းษาเมียติဖြစ်ဈေးဒီဗီဒီယိုမှာအတန်တော့ကအတိတ်ဘယ်ရောဒီမတ်တတ်ရဲ့အလွတ်လို့ပုံကိုတည်တည်ဆက်ချာလည်လာတော့ကြာမှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာဆိုတော့ကျွန်တော်ဆက်ပြီးလည်လာကြิจําနေပေါ့เนาะมัตราเมโกมัตราเมโกเมโกมคือคําที่มีหมอเป็นตัวสะกด မေက <old> ုံဆိုတာကကျွန်တော်မော်မဖြီးပေါင်းဆက်ထားတဲ့သက္ကလုံမျိုးဆိုလိုတာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့သူကအတက်ရှင်ဖြစ်တယ်အတက်ရှင်ဆိုတာကအတန်အတွက်တစ်ခုကိုကျွန်တော်အတန်ဖြတ်မသွားပြင်းနေအစီလိုက်ထွက်သွားတာပြောဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့အတန်ဖြတ်တဲ့အခါမှာအဆုံးသက်မှာမတ်တန်နဲ့ဗဇက်ပိတ်အတန်ထွက်ပြရမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဘလိုမျိုးထွက်ရမလဲဆိုတာအောက်ကဥပမာနဲ့ကျွန်တော်လေ့လာကြည့်ကြမှာပေါ့နော်ဆိုတော့ပုံမှန်သလိုရှိရင်ကျွန်တော်ဖြီးရှိမယ်ဆရာရှိမယ် အဲ့ဒီဂျင်းစ်စားရတယ်ပေါင်းပြီးအနောက်ကကျွန်တော်တို့ဗီတလုံးပါလာတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါကိုအသက်ဆိုလို့မှတ်ထားရမယ်။စားပွဲလေးလာနေတဲ့သူတွေကကျွန်တော်ဘီကိုကြည့်ပြီးတော့ဗာဘီလဲဆိုတော့မှတ်ထားနိုင်တယ်လို့ကျွန်တော်ဒီတိုင်းစားအတန်အတွက်မြန်မာအတန်အတွက်ကိုကြည့်ပြီးတော့လီလာတဲ့သူကခွန်စားခွေပေးတယ်။ခါအသက်လဲဆိုတော့ကြည့်ပြီးတော့မှတ်သားထားနိုင်ပါလေ။ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒါကိုစလုံးပေါင်းလို့အသက်ထည့်ကြမယ်။ဟောအောမဟောအောမဟောဟောဟော อันนเรืยสงมาจะเรมาตั้ง่ในภาษาใบต่อยกัเนาะหอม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 นั่นก็สุดรือเสยตอือมอเติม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 ตัวจัจเริยะจะน้ำไปะเรกวเนาะตัวอีสระก็พิงอันันเรื่ยสมงมามาตั้งในภาษาใบไมเติมเติมเติมนั่นก็่าจะระ ผอมผอมผอมของผอมผอมสรุปถ้าเกิดเราปกติบีเนี่ยสระเยเปลี่ยนมาผิดโดนเกิดบาดอะไรเปลี่ยนเราอะสกซุนี้เนี่ยเปลี่ยนอะทัพพะตัวผัดได้เป็นဖြစ်ပါတယ်สรุปว่านอกแท้สไลด์ตัวสับพี่รอเลล่าชิจามาบ่เนาะสรุปดิสไลด์มาเราว่าคัมซาแม่โกมมาทันสกซุลีลามาบ่เนาะ ကျွန်တော်ဒီခါတော့အတန်တော့ကိုပဲလေ့ကျင့်မယ်အတန်တော့ကိုလေ့ကျင့်နေမှာဟောအခုမိနစ်မှတစ်ခါရရသွားတဲ့ပုံစံပေါ့နော်အဲဆောင်းတဲ့ဆောင်းလေးပဲရှင်းဆောင်းတဲ့တစ်ခါထားမဲ့ပြီးတော့အာအတန်တော့လေ့ကျင့်တာပိုကောင်းတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီမှာကျွန်တော်လည်းတူတူအတန်တော့ကိုလေ့ကျင့်ကြမယ်ပထမတစ်ခုကကျွန်တော်နောက်ောက်လိုက်တာကိုဒါຕາມຕາມတာမຕາມຕາມဆိုတော့ แม่มาตนแม่มาตอนนั้นกูลิลล่าจะตัวอาใารยอมาดาวดาวมุจิจัาสุยมแต่นนี้ภาษาปอะไลมาเนาะตามตามตามแล้ไรเด้ตอนนู้ว่ามีแม่เห่าถามถามทออามถามถามมีเลมีแม่เลยตอนนั้นกว่าตรงต้องหูสามสามสามตง สออามอสามสออามอสามสามต้อลับเราจะว่างามงามงออามงงามงามลาบไส่วน,นอะารทน้เร่อบ่อนว่อตมมาตานย์ทอย่างสมามาตันนภาษาปีเลยอเมเราดูว่าจะรอประกันลงประกันลงโอชามชามชออามชามชาม ชามปล no. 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 No ากแะโลนูวหัจระรัวนอนอนออุมหมอนอนอนองนัวจาะวัจะร้อเลยหมอตีเลยหมอติ๋วส้มส้มซ้ออุ้มหมอส้มไม้ดูส้มส้มเลยหมอติโซส้มส้มไงนาวเค็มเค็ม คอเอมอเคมเคมงานนี้เ่ตอนนั้นสไลด์ฟูสิริดาจ๊าม่โฮเทลจินนัวโร,รงแรมโรงแรมร,ร,มร,าาราา้านต่างัวร้านต่างอะไเป็นรอยอะไรปุ๋นนะ้อโรงแรมโรงแรมโรงแรมโฮเทลรออุงอโรงรเออมแรมโรงแรมโรงแรมโฮเทล นารู้าพิเสษนะพิเสนะอ้เตรียมเตรียมตรอรอยามอเตรียมเตรียมตรียมพิเศเนี่ยนาู้าอสศัยเอว้อสียว้ประชงประชงปอรออัพรชอบอุโมงประชงประชงอสีอวอสีนยในเพดาพร้อมพร้อม พอรออมมอพร้อมไม่ถูกพร้อมพร้อมอเซนเต้เาางลง่งลงม่าเดาปล่าลงเปล่าลงปออังเปล่าไม่เปล่ารออุ่มออนลงเปล่าลงเปล่าลงเล่เม่าเดเจดีโ์กระตุงกระตุงกระตุงก็รออักระรออุมอตุงกระดุงเจดี กระดุมเต้าอ,อิ่วน้ำ,ดนำดนเ,นเดิมน้ำเดิมเจ้าพี่เชื้อสุรวสัลงมาไม่ถูกใจนีออ่ไเดี๋ยวบอกเนาะบอกว่าไม่ถูกหรือเปาเนาะน้ำไม่ถูกน้ำดอกอึ่งหมอดื่มไม่ด,ดื่มน้ำเดิมเต้าอ,อิ่น้ำดออดเดิมเต้าอิวดื่มซชื้อสกมาจาเลี้ย้าหนุไปเดีบอเนาะดื่มดื่ม มาตัเลนีเดิมน้ำเดิมเต้าหีนัดคู่อ่ะเปลี่ย k เปลี่ยวคีมคีมคีมคออีโมคีมคีมเปลี่ยวสุดยจดจน a ราเราเอาปว่านีเอาที่จังอ่ะแต่ถ้าจะจามไปก i น่าขาวหรอโรงแรมโรงรมโรงแรมโอเดเพียงแเอาเตรียมเตรียม ซีวิโอประชุมประชุมเซนเตงกุพร้อมพร้อมเิมอเดาเปา,งปางลงเปาลงเจดีย์กระดุมกระดุมกระดุมเต้าหยกน้ำเดิมน้ำเดิมน้ำเดิมเต่ออาเยะจะเปลี่ยวครีมครีมครีมเ,มเมปลี่ย ဆိုတော့ဒါက matter စကတ်စိုးပဲဖြစ်ပါတယ်အတိကကျွန်တော်တို့ဒီ matter အတက်ကိုကျွန်တော်အတန်ထွတ်မှဘယ်လိုအတက်ထွတ်မယ်ဆိုတော့နှိမ့်ချတော့ခဲ့တာပဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့နှိမ့်ချရင်လည်းတစ်ခါလဲဟွာလာမျိုးတော့မရတော့မယ်ပေါ့နော်ကိုကဆောက်ရှိလို့ရှင်ဆောက်ထဲမှာချမှတ်ပြီးတော့တစ်ခါလဲမှတ်တာတော့ရှင်ပို့ပြီးတော့မမီလွယ်နေပေါ့နော်ဆိုတော့အာလုံးနာတဲ့တဘောကတော့ဒါလေးပဲလုပ်ထင်ပါတယ်ကျွန်တော်ရှေ့ရသင်ခန်းစာတွေမှာလည်းကျွန်တော်အတက်တင်လည်းပတ်သက်ပြီးတော့ဖီရို လေခုလာပြီးသွားပြီပေါ့เนาะကျွန်တော်အတီးခအတက်ကရှင်းမျိုးရှိတယ်ကျွန်တော်အတက်တစ်ခုကြီးကြီးတိုင်းကိုသင်ခန်းစာတစ်ခုနေနဲ့ကျွန်တော်ရှင်းလင်းလောက်ပြရပါဖြစ်ပါတယ်အာဒါနဲ့ကျွန်တော်ဆရာကြောင့်မဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်လီလာတဲ့သူရဲ့အတွက်ကျွန်တော်တက်ခတလန်ကနေထောက်ဖို့ဖြစ်စစ်ဖို့အတွက်ရည်ရည်ရှင်းလင်းလောက်ပြတာပါဗျာဆိုတော့အားလုံးကောင်းကောင်းနေလိဖြစ်ပါစေ။สวัสดีครับ